ไม้เส้นหนึ่งไม้เส้นหนึ่ง ลูกน้องลุมปลาแตก เดี๋ยวดูใกล้ๆดูใกล้ๆดูใกล้ๆ
ออกมาผีวะ ออกมา
ใช่ละใช่ละ มันกระโตมันใหญ่แต่ว่ามันแห้งแห้ง ไอ้อะ หมดผักบุ้งแล้วหมดผักบุ้งแล้วพี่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 พันหลักพันหลักพันหลัก
เดี๋ยวผมออกมา
พี่พี่พี่
เอาเอากระสังออกไปครับ
นี่นี่นี่เฮ็ดคุโรอยู่นี่
คนตักกันแน่บ่เห็น
<laughs> โคตรตัก
โอ้โห
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
เอาใส่กล่องนะใส่กล่อง ใส่กล่องได้ทันอ้วนไม่ใส่กล่องอ้วนไม่ใส่กล่อง
เรียบร้อยครับ ตักโดยกู้ภัย <laughs>